คลิปนี้แม่ก็จะมาทำปกเชิ้ตให้ดูนะคะความจริงแล้วแม่ก็ถึงนู่นแล้วการเข้าแขนแล้วก็ทับวงแขนงานที่แม่ทำนะคะ
แต่ แล้วค่ะ
เป็นปกเชิ้ตของเสื้อรปภค่ะมันก็จะหนาๆหน่อยนะคะ
ค่ะ
ไม่บางเหมือนกับเสื้อเชิ้ตธรรมดานะคะพลิ้วๆอะไรอย่างนี้ไม่ใช่นะคะเสื้อรปภเลยแม่ก็ทำหลายบริษัทมากๆ
ขา เป็นขา และ
แม่ก็ทำมานานมากแล้วไม่ใช่เฉพาะทำแค่เสื้อรปภนะเสื้อแฟชั่นกางเกงของผู้หญิงผู้ชายนะคะทำได้ดงสายเดี่ยวเกาะอกชุดไปเที่ยวชุดไปทำงานนะคะ
ไม่ นะคะ สายหมด
ไม่ว่าจะเป็นสูทนะคะ แม่ก็ทำได้ค่ะอื่นเลยนะคะ
ก่อน
แม่จะบอกว่าแม่ทำมามากกว่า 10 ปีเดี๋ยวบางคนจะถามว่าแม่ทำไมไม่ไปทำงานอย่างอื่นแบบว่าก่อนอื่นเลยต้องบอกว่าตอนที่แม่เรียนจบก็ทำงานตามบริษัทเหมือนกันค่ะ
คือ นะ
แม่เรียนจบปริญญาตรีนะคะกะเฮ็ดงานตามสายอาชีพที่จบมานะบ่ถึงปีค่ะ และก็มีน้องท้องนั่นแหละก็เลยออกจากบวกกับที่บ้านนี่เพิ่นเย็บผ้าอยู่แล้วเพิ่นก็มีโรงงานอีหยังของเพิ่นอยู่แล้วน้ากับแม่นะคะเฮ็ดโรงงานเย็บผ้าตั้งแต่
หรือ งาน
จำความได้เลยทุกคนก็เลยมาอยู่กรุงเทพก็หางานทำอีกแต่ก็ไม่มีใครรับนะคะว่าบ่รับก็รับอยู่ดอกไปเป็นแคชเชียร์อยู่ไสก็บ่รู้จำบ่ได้ก็เฮ็ดได้บ่โดนเพราะว่าการเดินทางน่ะมันยากลำบากนะคะเพราะว่าเฮาท้องนำจุดเริ่มต้นเลยของแม่ที่ได้มาบ่แม่นว่าเย็บบ่เป็นเลยนะคะตอนนั้นนะคะมีพื้นฐานในการเย็บผ้าอยู่แล้วเย็บงอกๆแงกๆตอนนั้นน่ะง่ายๆทำได้แม่ก็มาเจอกับพี่คนนึงนะคะเขาเย็บกระโปรงไปขายที่ประตูน้ำตัวละ
ค่ะ ก็ ว่า แต่แล้ว กับเป็น เย็บผ้า แล้ว แล้วก็ ตัว
22 บาทนะคะตอนนั้นคือราคาดีมากๆเลยตอนนั้นนะคะแม่ได้ตังค์นะคะอาทิตย์ละ10,000กว่าบาทเลยนะทุกด้วยความที่เรามีทักษะในการเย็บผ้าอยู่แล้วก็เย็บเอาเย็บเอานั่นแล้วพี่น้องเอ๋ยอาทิตย์หนึ่งปาไปเกือบ
ซึ่ง คน พูด
20,000 นะแล้วก็ด้วยความทะเยอทะยานของแม่ความอยากได้อยากมีความ
อยาก
ได้ตังค์เยอะๆนะคะในหัวของแม่นี่ก็คิดออกมาเลยว่าฉันจะทำงานของฉันเนี่ยไปขายประตูน้ำเหมือนกันเลยได้เริ่มต้นนะคะทำของตัวเองออกไปขายที่ประตูน้ำก็มีผลตอบรับดีมากๆเลยนะคะเป็นแม่ค้าออนไลน์นะคะเขามาซื้อเป็นจุดเริ่มต้นที่แม่ได้รู้จักกับการขายออนไลน์ความทะเยอทะยานอยากได้อยากมีหลายๆอีกคือเก่าแม่ก็ไปสร้างเพจขึ้นมานะคะแล้วก็ขายออนไลน์ด้วยกลับไปขายที่ประตูน้ำเหมือนเดิมและทำส่งนะคะ
คะ ที่ กัน และก็ กับนะคะ ความ พร้อม ทำส่งตามออเดอร์
ลูกค้าสั่งมายังไงแม่ก็ทำไปนะคะขายส่งทั้งขายออนไลน์และขายตามประตูน้ำและตลาดนัดเมืองทองพี่น้องจ้าขายดีจนร้านอื่นๆที่เขาขายสินค้าคล้ายๆกันกับเราอ่ะเขาไม่ให้ขายเขาบอกให้เฮาเขาไปขายเลยค่ะชั่วโมงหนึ่งนะแม่ทำมาแล้วนะคะ
ทั้ง ค่ะ ค่ะ
40,000 บาทเลยแต่แม่ก็ไปกับพ่อบ้านนะคะตลอดระยะเวลาเดินทางมากกว่า10
ต
ปีแม่ก็เดินทางไปกับพ่อบ้านแต่ระยะทางที่เดินทางมากับพ่อบ้านบ่แม่นว่าสิบ่ทะเลาะกันเด้พี่น้องกันยังไงเราก็ยังจับมือกันไว้แน่นอยู่เหมือนเดิมนะคะ
ค่ะ ทะเลาะ ขาย
ดีจนเราก็มีรถนะคะมีโรงงานและแล้วโควิดระลอกที่1ก็มาเฮ็ดให้แม่กับพ่อบ้านบ่ได้ไปขายตามตลาดนัดนะคะรายได้ส่วนนั้นมันก็เลยลดลงมาแต่แม่ค้าออนไลน์ก็ยังออเดอร์เข้ามาเรื่อยๆแม่ก็ทำงานอยู่ในบ้านกับพ่อบ้านและก็เลี้ยงลูกไปตอนนั้นน้องอายก็ได้ประมาณขวบ2ขวบแล้วนะคะคลิปนี้ก็เว้าเรื่องราวของแม่บ่จบเดี๋ยวต่อคลิปหน้าเด้อจ้า
มา ราย ค่ะ ค่ะ ค่ะ